ตามหาน้องกันหน่อยไหม
ตามหาน้องกันหน่อย มารับยาหน่อยนะจ๊ะ
ยังไง
ยาน้องเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ได้กินยาเนี่ยอาจจะมีอาการก็ได้นะ แต่ว่ายาชนิดนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันหน่อยว่ามันรักษาอะไรหรอ
ถูกต้อง
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้มันสืบเนื่องมาจากมีพลเมืองดีค่ะเขาเก็บกระเป๋าสตางค์ได้
ครับ
เขาก็เลยเอาไปมอบให้กับตำรวจ
เออ
ฮะ
นะคะดีสิอันนี้
ดีสิ
ดีสิเออ
คือถูกต้องเลย แต่ว่าจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเจออะไรในกระเป๋าสตางค์บ้างเอามาดูข้อมูลกันนะคะ คือกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะคุณผู้ชมด้านในมีบัตรประจำตัวประชาชน มีบัตรประจำตัวผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ยังมีเหมือนกับบัตรคอนเสิร์ตด้วยนะแต่ทีเนี้ยไอ้ที่มันน่าสงสัยนะคะ
อืม
ก็คือที่เราเบลอเอาไว้ค่ะเป็นถุงซิปล็อกขนาดเล็กข้างในเนี่ยมีผงสีขาว
อืม
มีอยู่ด้วยกันสองถุง กระเป๋าสตางค์ใบนี้ตกอยู่กลางห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านประเวศกรุงเทพนี่เอง
ฮะ อ่า อ่า
คนที่เป็นพลเมืองดีเก็บได้ก็เลยเอาไปให้กับพี่ๆตำรวจที่สน.ประเวศ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็คาดว่านี่แหละมันเป็นของสำคัญนะคะ ตรวจเช็คประวัติตรวจตรวจสอบอะไรหลายต่อหลายอย่างแล้วนี่ค่ะเขามีการนำเอามาประกาศไว้ใน เฟซบุ๊ก ของสถานีตำรวจนครบาลประเวศเลยนะ
อ้าว
สน.ประเวศ
ใช่แล้วก็บอกว่าน้องนัท
อืม
น้องนัทด้วยนะ
ทำกระเป๋าสตางค์หล่น
ครับ
ค่ะ
มารับได้ที่สน.ประเวศเราพร้อมให้บริการมีการติดแฮชแท็กด้วยนะ
ว่า
ติดหวานน้ำตาลซองด้วย
โอ้แล้วหวานมากนะ
เออ
เพราะว่ามี สองซองอืม
มีสองซองเออชาวเน็ตเขาก็อ่านแล้วเขาก็เลยอืมใช่เหรอครับพี่ตำรวจมันเป็นแป้งหรือเปล่าหรือมันเป็นผงชูรสหรือมันเป็นเกลือเออแต่เดี๋ยวนะคะผงชูรสกับเกลือนี่ต้องพกเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เลยเหรอคะบางคนก็บอกว่าหรือน้องนัทอาจจะชอบบ๊วยเค็มมันอาจจะเป็นผงบ๊วยเค็มหรือเปล่า
ฮะ เออ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ ๆ บ๊วยผงทุบ
เออ
เออ เออ ๆเอาสิ
เอ
อ้าว
ออ่าคุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็สอบถามท่านผู้กำกับสน.ประเวศนะครับท่านก็บอกว่าข้อมูลตามบัตรประชาชนของน้องนัท พบว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะนะฮะเบื้องต้นวันนี้จะส่งหมายเรียกให้น้องเนี่ยมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนิดนึงส่วนผงสีขาวๆนี่นะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ซึ่งเป็นปริศนา มันอยู่ในถุงซิปล็อกแบบนี้ตอนนี้ก็รอผลตรวจอยู่นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นน้ำตาลหรือเปล่า
อ่ะ
หรือเป็นอะไรนะบ๊วย
ผงบ๊วยเค็ม
ผงบ๊วยเค็มหรือเปล่ายังไม่แน่ใจซึ่งจากนี้นะหากน้องนัทอยากจะปฏิเสธข้อกล่าวหาอ้างว่าถุงซิปล็อกไม่ใช่ของตนเองก็ก็สามารถทำได้นะครับโดยมานั่งพูดคุยกันหน่อย
เออ
ค่ะ
อืม
เรียนเชิญมาหน่อยมาพูดคุยกับพี่ๆ
ตำรวจ
ตำรวจแล้วก็ตรวจร่างกายกันหน่อยไหม
อ่า
เอ อนะเขาเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพนิดนึงมาตรวจร่างกายนะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ได้นะครับน้องนัทครับ
ปกติเวลาจะไปรับยาก็จะบอกว่าคุณเปรมสุดาเชิญรับยาที่ช่องเจ็ดค่ะอ่าแต่ว่าเป็นน้องนัทนี่ต้องบอกว่าน้องนัทเชิญรับยาที่สน.ประเวศค่ะ
ครับ
อื
ให้ความเป็นธรรมเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ซองยาเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าตั้งแต่แรกหรือเปล่า
นั่นแหละ
หรือมันถูกใส่เข้าไปหลังจากที่เก็บได้หรือเปล่า
อืม
หรือมีการแกล้งกันหรือเปล่า น้องนัท ไปพบพี่ๆตำรวจที่สนประเวศเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ได้นะครับ
ครับผม
อืม
พี่ๆสนประเวศใจดี ผมเคยไปอยู่สองสามรอบ
อ๋อ เหรอคะ
อืม
อืมเคยไปแล้วก็เคยไปไปแจ้งความ
อ๋
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เคยเจอท่านผู้กำกับด้วย
อ ค่
อืม
ท่านผู้กำกับน่ารัก
ะ
น่ารักเหรอคะเออ
น่ารักน่ารัก
เออ ๆใจดีนะ
ใจดีใจดี
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ